สวัสดีนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบาย ในหัวข้อเรื่องของ Ohm's Law นะคะ หรือว่ากฎของโอห์มส์นั่นเองนะคะ เกริ่นๆคร่าวๆนิดนึงนะคะว่า Ohm's Law นั้นเนี่ยผู้ที่ค้นพบนั้นเนี่ยก็คือนายมิสเตอร์จอร์จไซมอนโอห์มส์นะคะ อยู่ประมาณราวๆปี 1789 ถึง 1854 นะคะ แล้วท่านก็เป็นนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ ค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างกระแสแล้วก็แรงดันไฟฟ้าสำหรับตัวต้านทานนั่นเองนะคะ อาจารย์คิดว่าพวกเราก็คงได้ยิน กฎของโอห์มส์มามากแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะคะ จนกระทั่งมาทำฟิสิกส์นะคะ วิชาฟิสิกส์ตอนปีหนึ่งก็เจอเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าอาจารย์จะสรุปง่ายๆเลยที่เราจำกันมาก็คืออะไรเอ่ย นี่ไงตัวนี้ เห็นไหมคะ V เท่ากับ IR นะคะ ก็คือมันคือความสัมพันธ์สูตรเนี้ยบอกความสัมพันธ์ระหว่าง voltage นะคะที่ตกคร่อมตัว R ตัวนี้ กับกระแสที่วิ่งผ่านตัว R ตัวนี้นะคะนะโดยที่ถ้าเกิดดูจากสูตรแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนาะ ว่าแรงดัน V นั้นเนี่ยนะคะก็ที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวหนึ่งเนี่ยก็จะแปรผันโดยตรงนะคะกับกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานนั้นนั่นเอง ตัวต้านทานนั้นนะคะนะ ลองมาดูกัน ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ต้องจำในเรื่องของ Ohm's Law นั้นก็คือ เรื่องของ ขั้วนะคะขั้วบวกกับขั้วลบกับทิศทางของกระแสนะคะ ขอให้จำไว้ว่าในกฎของโอห์มส์นั้นนะคะนะเราบอกแล้วว่า V นั้นก็คือ voltage ที่อยู่คร่อมตัว R นั้น V ตัวอยู่ตรงนี้นี่คือตัว V นะคะอยู่คร่อมตัว R นะคะนะแล้วก็กระแสนั้นก็คือกระแสที่ไหลผ่าน ตัว R ไหลผ่านตัว R นะคะกระแสนะคะอาจารย์จะใน Ohm's Law นั้นเราถือว่ากระแสนั้นนะคะจะวิ่งจะแล่นนะคะจากที่ที่มีความต่างศักย์สูงนะคะไปหาที่ที่มีความศักย์ต่ำดังนั้นเราจะให้ตัว อักษรนะคะหรือว่า symbol นะคะว่าที่ที่มีความต่างศักย์สูงนั้นก็คือจะเป็นขั้วบวกนะคะบวกนะแล้วก็กระแสก็จะวิ่งไหลเข้าขั้วบวกแบบนี้ ผ่านตัว R แล้วมันก็จะออกมาทางขั้วลบที่มีความต่างศักย์ต่ำกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นขอให้เรานะคะ ช่วยจำ นะคะ นะ รูปภาพนี้เอาไว้ว่า Ohm's Law นั้นนะคะจะ V เท่ากับ IR นะคะตามรูปนี้ถ้าจะให้มันเป็นค่าบวกทั้งหมดนะคะนะนี่ก็คือ V เท่ากับ IR คือ Ohm's law R แน่นอนเนาะ R ก็คือตัวค่า resistance นั่นเองนะคะมีหน่วยเป็น ohms นะคะมีหน่วยเป็น ohms V ก็คือหน่วยเป็นโวลต์นะนะคะกระแสก็หน่วยเป็น amperes นะคะอ่ะตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะนะ V เท่ากับ IR จำไว้เลยนะคะหัวใจของไฟฟ้านะคะ อ่ะตัวอย่างนะคะตัวอย่างตัวนี้ ข้อนี้นะอาจารย์เอาง่ายๆนะคือเรามี voltage source นะ voltage source ตัวนี้ voltage source นะคะ บวกลบขั้วบวกขั้วลบ voltage source voltage ตัวนี้ VS VS จ่าย voltage ออกมาเท่ากับ 100 โวลต์นะคะจ่ายไปให้กับวงจรนี้วงจรนี้มีอะไรบ้างมีแค่ตัว R ตัวเดียว มี R ตัวเดียว R ตัวนี้อยู่ตัวเดียวนะคะ นะคำถามนะคะถามว่าอ่ะกระแสที่ไหลผ่านวงจรนี้หรือ R ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ความที่มันมีวงจรนี้มีแค่อุปกรณ์อยู่อุปกรณ์เดียวคือตัว R ตัวนี้ดังนั้นกระแสก็คือจะไหลผ่านแค่ตัว R ตัวนี้นะคะ วิธีการนะคะในการ ทำโจทย์นะคะขอให้ถือหลักอันนี้ไว้ก่อนนะคะว่านี่เราอาจจะยังไม่คล่องขอถือหลักอันนี้ไว้ว่ากระแสนั้นนะคะถ้าไม่มีใครให้ในโจทย์มานะเธอสามารถ กำหนดนะคะนิสิตสามารถกำหนดกระแสได้ทิศทางของกระแสได้เองนะคะกระแสนั้นขอให้ออกมาจาก ขั้วบวก ของตัวแหล่งกำเนิดนะคะเห็นไหมนี่คือ VS แหล่งกำเนิดของเราแหล่งกำเนิดของเราเนาะดังนั้นมีขั้วบวกตรงนี้ขั้วลบตรงนี้รู้ได้ไงว่านี่คือขั้วบวกนี่คือขั้วลบก็คือจะเห็นว่า เส้นมันมีเส้นยาวกับเส้นสั้นเนาะเห็นไหมคะเส้นยาวก็คือตัวขั้วบวกเส้นสั้นนั้นก็คือตัวขั้วลบนะคะกระแสจะวิ่งออกจาก ขั้วบวกของตัวแหล่งกำเนิดแล้วมันก็จะแล่นไปเรื่อยๆตามทางที่มันสามารถเดินทางได้เนาะตัวเส้นพวกนี้ก็คือสายไฟนั่นเองนะคะกระแสก็จะเล่นตามสายไฟเราจะเห็นว่านะคะกระแสนั้นสามารถที่จะวิ่ง กลับไปหาจุดเดิมได้ก็แสดงว่ามันเป็นทั้งลูปเลยเพราะเรามี1ลูป1ลูปลูปนี้ นะคะกระแสวิ่งมาปุ๊บให้ชื่อมันให้ชื่อว่ากระแส I กระแสวิ่ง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 ผ่านตัว R เมื่อกระแสวิ่งผ่านตัว R นะคะนิสิตนะคะนิสิตเขียนเลยว่ามันจะเกิด potential drop เกิด potential drop ขึ้นมานะคะที่คร่อมตัว R คร่อมตัว R across R นะคะคร่อมตัว R โดยที่ potential drop นั้นเป็นอย่างไรนะคะก็คือจะมีขั้วบวกก็คือกระแสจะวิ่งเข้าขั้วบวก นั้นเราก็ใส่บวกตรงนี้ นะคะแล้วก็จะออกมาทางขั้วลบก็คือใส่ลบตรงนี้ ดังนั้น V drop ของตัว R ตัวนี้อาจารย์เขียน VR ก็ได้เนาะนะคะ voltage ที่คร่อม R ตัวนี้ก็คือ VR นั่นเอง นะคะนี่ถามว่ากระแสคืออะไรอ่ะเราก็คือต้องใช้ Ohm's law ถูกไหมคือถ้าเกิดเรามี Ohm's law เราจำได้ว่า V เท่ากับ IR ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเกิดเรารู้ค่า R รู้ค่ากระแส I เราก็รู้ค่า voltage drop ที่คร่อมตัว R ตัวนั้นได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเรารู้ค่าเราต้องการหาค่ากระแส นะคะเรารู้ค่า V ใช่ไหมคะย้ายข้างเนอะนะคะนั้น V I ก็เท่ากับ V ส่วนด้วย R ใช่ไหมคะก็คือถ้าเกิดเรารู้ค่า voltage drop ที่คร่อมตัว R นะคะหารด้วยค่า R ตัวนั้นก็จะได้กระแสที่วิ่งผ่านตัว R ตัวนั้นนั่นเองนะคะคำถามถามว่ากระแส ในวงจรนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กระแสเราก็ดูสิกระแสวิ่งมาปุ๊บ วิ่งวิ่งวิ่งออกมาปุ๊บ กระแสที่วิ่งมานั้นเนี่ยเผอิญเป็นกระแสที่วิ่งผ่านตัว R 5 กิโลโอห์มนั่นเอง มันวิ่งมาแล้วมันก็ผ่าน 5 กิโลโอห์มเห็นไหมมันผ่าน 5 กิโลโอห์มก็คือแสดงว่ากระแสตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมก็ I ใช่ป่ะนะคะก็เท่ากับต้อง V ที่คร่อมตัว R นี้เนาะหารด้วย R ก็จะได้คำตอบถูกไหมคะนี่เรารู้ค่าไหมเรามาดูซิเรารู้ค่าหรือเปล่านะคะอ่ะรู้ค่าไหม VR VR ถ้าดูจากรูปนี้มันก็ไม่ได้บอกนะว่า VR เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมมันไม่ได้ออกมาชัดๆเขียนมาให้เรารู้ R รู้ไหมอ่ะ R รู้นี่นะ R ก็คือ 5K โอห์ม 5K คืออะไรคะ 5K ก็คือ5คูณ10ยกกำลัง3โอห์มนั่นเอง ใช่ไหมคะเอ๊ะ VR คืออะไรเนี่ยเอ๊ะโจทย์บอกมาเปล่าอ่ะดูรูปกับดูรูปลองดูซิ เห็นไหม เราเห็นอะไรบ้าง เอ๊ะ VR คือ V ที่คร่อม ตัว R อยู่วัดตั้งแต่จุดนี้ กับจุดนี้ มี2จุดเห็นป่ะ เอ๊ะจุดนี้ ถ้าเรา ลิงก์มันมามันแค่สายไฟเนาะลิงก์มาปุ๊บอ๋อมันก็คือจุดนี้นี่นา ถูกไหมจุดนี้มันคือจุดนี้ ตัวข้างล่างนี้ล่ะ โหนดข้างล่างนี้ล่ะ นะ ลองดูซิอ่ะมาเอ๊ะมันก็ไม่มีตัว อุปกรณ์อะไรคั่นเนาะเป็นแค่สายไฟแค่ดึงยืดมาอ้าวมันก็คือจุดนี้นี่เองนี่นา ใช่ไหมเห็นไหมคะว่าอะไรเห็นไหมคะว่าเฮ้ยจุดนี้ก็คือจุดนี้จุดนี้ก็คือจุดนี้เป็นจุดเดียวกันแสดงว่า VR V ที่คร่อมตัว R ตัวนี้อ๋อก็คือ VS นั่นเองดังนั้น VR ในที่นี้ VR ก็คือเท่ากับ VS เท่ากับ100 โวลต์ นะดังนั้นได้แล้วเห็นไหมก็คือแสดงว่าเนาะ VR คือ 100 R คือ 5 คูณ 10ยกกำลัง 3 100 โวลต์ 5 คูณ 10ยกกำลัง 3 โอห์มดังนั้นกระแส I ของเราก็คือ 20 มิลลิแอมป์นั่นเอง นะคะนี่ก็คือการ apply Ohm's law ในวงจรนะคะในวงจรนะคะดังนั้น Ohm's law นั้นก็คือการหาค่า voltage drop ที่ค่อมตัว R นะคะแล้วก็เป็นการหาค่ากระแสที่ค่อมตัว R ณ R ตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองนะคะนี่ก็คือ Ohm's law นะคะ ที่มาดูมันจะมีอยู่เคสอยู่2เคสที่สลับ R นะคะสลับ R มาดูเคสแรก มาดูเคสแรก สมมติว่าอาจารย์บอกว่าเอ้ยถ้าเกิด R ของอาจารย์มันเท่ากับ0โอห์มล่ะสมมติอาจารย์มีแบบนี้ มีรูปมาแบบนี้นะคะนะเรามีแหล่งกำเนิดเป็น voltage เนาะสมมติว่า VS เท่ากับ5โวลต์นะคะ เสร็จอาจารย์มี R สมมติว่ามี R ตัวหนึ่ง R ตัวที่1นะคะแล้วอาจารย์ก็มี R ตัวที่2 R ตัวที่2นะคะมี R อยู่2ตัว นะคะเสร็จแล้วบอกว่าเอ้ยอ่ะ R ตัวนี้มีค่าสักค่าหนึ่งอ่ะแล้วกันอ่ะ5โอห์มด้วยอ่ะ5โอห์มนะคะ5โอห์มนะคะ R ตัวนี้ให้มันแบบว่าเกือบจะเป็นศูนย์อ่ะอาจจะไม่ใช่ศูนย์นะอ่ะ R 2เนี่ยน้อยตัวน้อยมากๆเลยมีค่าน้อยมากๆเลยน้อย oops not
อาจารย์ครับตรงที่เป็นรูปดินสอครับตรงกลางสีฟ้า ใช่ครับ
ว่าทำไงต่อแล้วเนี่ย ตัดไหม
ไม่ฮะเดี๋ยวต่อได้เลยครับอาจารย์
โอเค R มี R 2เนี่ยมีค่าใกล้กับ0โอห์ม0โอห์มคือน้อยมากๆเลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้าเราใส่ Ohm's law เข้าไป ใส่ Ohm's law เข้าไปอ่ะถ้าเกิดเราดูนะนะคะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ให้มีกระแสวิ่งออกมาปุ๊บ มันก็คือ close loop เนาะนะคะ ปุ๊บวิ่งมาปุ๊บกระแสวิ่งมา I แล้วกระแสก็วิ่ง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 มาปุ๊บหนึ่ง loop เนาะ I ใช่ไหมคะ I วิ่งไปผ่านตัว R ตัวไหนอุปกรณ์ตัวไหนมันก็จะเกิด voltage drop ขึ้น วิ่งผ่าน R1 ก็จะเกิดเป็น voltage drop เนาะกระแสวิ่งเข้าขั้วบวกออกขั้วลบเนาะ VR1 นะคะให้ชื่อมันเนาะให้ชื่อมันซะ กระแสวิ่งมานี่ปุ๊บนะคะเกิด voltage drop บวกลบ VR2 เนาะมี voltage drop เกิดขึ้น อ่ะมาดูถ้าอาจารย์บอกว่าเอ้ยมาดูบอกว่า อ่ะถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยแล้ว V คอม R2 จะเท่ากับเท่าไหร่ กระแสยังแล่นอยู่เนาะมีกระแสแล่นถูกไหมคะ กระแสแล่นนะคะ แปลว่าถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าเอ้ย VR2 เท่ากับเท่าไหร่ VR 2เท่ากับเท่าไหร่ VR 2เหรอ เอ๊ะ R ในเมื่อ R เธอบอกว่ามันใกล้ๆกับ0เนาะใช่ไหมคะ กระแสมีแล่นเนาะ มีค่ากระแส I แล่น เฮ้ย แต่คำตอบมันคือ0โวลต์แฮะ คำตอบมันคือ0โวลต์ คือใกล้ๆ0เลยอะนะคะแสดงว่ามันไม่มี voltage drop คร่อม VR 2เนาะ เนี่ยเท่ากับ0โวลต์ไอ้ V drop คร่อม VR 2เออ ถ้าเกิดอย่างนี้มันหมายความว่าเราสามารถเขียนว่าอะไร หรือมันเรียกว่าอะไรในเคสนี้ คือเคสที่มีกระแสแล่น กระแสแล่นผ่านตัว R ตัวนั้นเนาะ มีกระแสแล่น แต่ว่าตัว voltage drop นั้นเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับ0โวลต์ไม่มี voltage drop เนาะ มันกระแสแล่นได้สบายมาก ๆ เลย ไม่มีตัวต้านทานเนาะ ในเคสนี้นะคะ ในเคสนี้เราจะสามารถบอกได้ว่าถ้าเกิดเคสนี้เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ตัว R2 ของเราเนี่ย ความที่มันมีความต้านทานน้อยมากเลย R2 เนี่ย ความต้านทานเนี่ยน้อยมาก มันทำตัวเหมือนตัวสายไฟปกติ มันทำตัวเหมือนสายไฟคือ เฮ้ย กระแสก็แล่นผ่านได้เนาะ กระแสแล่นผ่านได้ แต่ voltage drop ตรงเนี้ยมันคือ0โวลต์นะ0โวลต์นะ ดังนั้นเคสนี้เมื่อไหร่ที่เรามีส่วนส่วนหนึ่งเรามีอุปกรณ์อันนึง หรือตัว R ในเคสนี้กระแสแล่นได้ แต่กลายเป็นว่า voltage drop เท่ากับ 0 นั้นเนี่ยนะคะ เราเรียกว่า short circuit เราเรียกว่า short circuit นะ no matter what the values of I กระแสวิ่งเท่าไหร่ก็ตามนะคะ but มันไม่มี voltage drop เกิดขึ้น เราเรียกว่า short circuit นะ short circuit ลัดวงจรบางทีในภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าลัดวงจร วงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราวาดรูปมันหมายถึงอย่างไรนะ อย่างถ้าเกิดรูปนี้นะ รูปนี้อาจารย์จะวาด เฮ้ย กลายเป็นว่ามีกระแสแล่น อาจารย์มันก็จะมองดูเหมือนกับเป็นแบบนี้ หรืออาจารย์พูดบอกว่า เฮ้ย จากลัดวงจร อยากจะแบบว่าทำการลัดวงจร R2 สินะคะส่วนมี R2 การลัดวงจรก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าบอกว่าลัดวงจร R2 กันนะคะ ลัดวงจร R2 ก็คือมันเหมือนกับว่าเราเอาสายไฟเนี่ยเข้ามาคร่อม R2 เข้ามาคร่อม R2 เนาะดังนั้นกระแสเนี่ยเนาะก็จะแล่นมา กระแสแล่นมาปั๊บถึงจุดนี้อ้าวมาดูสิ ระหว่างทางนี้กับทางนี้ ทางนี้เนาะทางนี้เนี่ยเอ้ยมีค่า R2 นะคะ แต่ทางเนี้ยไม่มีค่าตัว resistance เธอจะเลือกทางไหน เธอก็จะเลือกทางนี้ นะคะนี่คือความหมายของการว่าเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นนะคะการลัดวงจรนั้นก็คือเหมือนกับว่าเราเอาสายไฟเนี่ยมาค่อมตัวนั้นนะคะทำให้กระแสเนี่ยมันวิ่งผ่านในส่วนของ ที่เราทำการลัดวงจรแล้วก็ไม่ผ่าน R ตัวนี้เลยไม่ผ่าน R ตัวนี้ถึงแม้ R ตัวนี้จะมีค่าก็ตามนะคะนี่คือความหมายของคำว่า short circuit หรือว่าลัดวงจรนั่นเองคือกระแสสามารถวิ่งผ่านได้ เนาะแต่ว่าไม่มี voltage drop ที่ค่อมตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์นั่นเองนี่คือความหมายของการลัดวงจรหรือว่า short circuit นะคะ นะอีกเคสหนึ่งนะคะเคสที่2ถ้าเกิด R เกิดเป็นค่าที่สูงมากๆล่ะ R มีค่าที่สูงมากๆ เนาะ มี R1 เนาะ VS แล้ว R2 ตัวเนี้ยโอ้โหแบบว่ามีค่าที่สูงมากๆเลย R นี่คืออะไรนะค่า R ตัว R R resistance ความต้านทานเนาะนะตัวต้านทานคือต้านทานกระแสใช่ไหมคะเนาะชื่อมันก็บอกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดค่า R เนี่ย ตัวต้านทานเนี่ยสูงมากๆเลยมันจะหมายความว่ายังไงมันก็ไม่ได้อยากให้กระแสผ่านกระแสมันผ่านไปไม่ได้ถูกไหมสูงมากๆดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง สิ่งที่เกิดเป็นไง เฮ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือในเมื่อบอกว่ากระแสมันก็คือจะวิ่งผ่านไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าความต้านทานเนี่ยมันสูงมากดังนั้น I เนี่ยก็จะน้อยมากๆเลยน้อยมากๆเรียกว่าจะไปถึง0แอมป์เลยด้วยซ้ำนะคะนะถ้าเกิดเราดูเห็นไหม I สูตร Ohm's Law I เท่ากับ V ส่วนด้วย R V ส่วนด้วย R ถ้า R มันสูงมากๆ V ยังค่าเดิม R สูงเท่าไหร่ไอ้ตัวคำตอบกระแสก็จะคือยิ่งใกล้ไปกับ0ใช่ไหมเป็น0แอมป์อย่างนี้มันหมายความว่ายังไงเหรอมันก็หมายความว่ายังไง ฮะ V เนี่ย มีค่าอะไรก็ได้ใช่ป่ะ เรามี V ที่ค่อมตัว R ตัวเนี้ยค่าเป็นเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิด R เนี่ยสูงมากๆกระแสไม่มีแฮะไม่มีกระแสไหลผ่านได้ ไม่มีกระแสไหลผ่านได้แต่ว่ามี V ค่อมตรงจุดนั้นนะคะมันก็บอกว่าเฮ้ยกระแสนี่ไม่มีนะไม่มีกระแสนะแต่ยู มี V ค่อมอยู่นะมี V ค่อมอยู่ ถ้าเกิดเคสนี้เกิดขึ้น นะคะก็คือ ไม่ว่า voltage จะเป็นค่าอะไรก็ตาม regardless of voltage values เนาะไม่มีกระแสแล่นผ่าน ระหว่างจุดนั้นเราเรียกว่า open circuit open circuit วงจรเปิด เนาะ open circuit ในความหมายมันคืออะไรแปลว่าไอ้โจทย์นี้มันก็จะออกมาคล้ายๆแบบนี้ คล้ายๆกับว่า เราสามารถเขียนเป็นว่าอย่างนี้ vs เนาะ ลบ vs R1 เสร็จแล้วตรง R2 เนี่ยมันกลายเป็น open circuit ขึ้นมา เนาะ open circuit ขึ้นมา ก็คือเห็นไหมว่ากระแสมันไม่สามารถ แล่นไปได้ เพราะว่ามันมีตรงช่วงหนึ่งที่มันทำตัวเหมือนเป็น open circuit มันไม่เป็น complete path ไม่เป็น complete loop มันไปไม่ได้ คือกระแสมันไปต่อไม่ได้นะคะ ดังนั้นกระแส เท่ากับ 0 แต่ว่า กระแสเท่ากับ 0 แต่ถ้าเกิดเราเอาวัด voltage ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับ VR2 เนาะนะคะ วัด voltage ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ มันสามารถวัดได้ มันจะมีค่าออกมาค่าหนึ่ง มีค่าออกมาค่าหนึ่งนะคะ จะมีค่า VR เป็นค่าค่าหนึ่งมีค่า นะคะ ถ้าเกิดเราดูรูปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่เนาะ ในเมื่อกระแสเท่ากับ 0 ถ้าอาจารย์บอกว่าเอ้ยแล้ว VR 1มันเท่ากับเท่าไหร่อะ VR 1เนาะ VR 1เท่าไหร่อ้าวแต่ว่าอ่ะ R1 V เท่ากับ IR ถูกไหม R1 คูณด้วย I แต่ว่าเราบอกว่าเอ้ยมันเป็น open circuit ตรงนี้กระแสไม่สามารถวิ่งผ่านได้ ดังนั้น I ก็คือเท่ากับ 0 ถูกไหมดังนั้นก็เท่ากับ 0 โวลต์ แสดงว่า VR 1เท่ากับ 0 โวลต์ ไม่มี voltage คร่อม ตรงนี้ไม่มี voltage คร่อม คือ VR 1เท่ากับ 0 VR 1เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะนั่นแสดงว่าอะไร ถ้าเกิด VR 1เท่ากับ 0 ไม่มี voltage คร่อม แสดงว่า เฮ้ย จุดนี้ voltage ที่ตรงจุดนี้ มันไม่มี0โวลต์มันอยู่คร่อมตรงนี้แล้วจุดนี้ก็คือต้องเท่ากับจุดนี้ถูกไหม เนาะจุดนี้เท่ากับจุดนี้ จุดนี้ ก็คือเป็นแค่สายไฟถูกไหมก็คือกับจุดนี้ โหนดเดียวกันเนาะแสดงว่าอ้าว VR2 มันก็คือเท่ากับ VS นั่นเองในรูปนี้ นะคะเหมือนที่อาจารย์โชว์นี้นะคะก็คือถ้าเกิดเรามี voltage source ตรงนี้เท่ากับ V ถ้าอาจารย์เป็นแค่ดึงสายไฟมาปุ๊บต่อให้มันยาวหน่อย อาจารย์วัดค่า V ระหว่าง 2 จุดนี้วัดค่า V ระหว่าง 2 จุดนี้นะคำตอบมันก็คือเท่ากับ V ที่คร่อมจุดนี้ก็คือเท่ากับ V ตัวนี้นั่นเองนั่นนะคะคือ V ตัวนี้ก็คือ V ที่คร่อมตรงนี้ก็คือ V เท่ากับตัว voltage source นั่นเองนะคะนี่คือความหมายของ open circuit open circuit คือ นะ voltage เป็นค่าเท่าไหร่ก็ได้ แต่จะไม่มีกระแสไหลผ่าน และวิธีการเขียนก็คือเนี่ยเหมือนกับเราดึงตัว เหมือนเราดึงตัว R2 เนี่ยออกไปเลย เหมือนเราดึงตัว R2 ออกไปเมื่อเราดึงตัว R2 ออกไปเนาะ มันก็เลยเหลือเป็นเหมือนกับโบโบอย่างเงี้ยกระแสก็วิ่งไหลผ่านไม่ได้ นี่คือความหมายของ Open Circuit ดังนั้นนะคะ ขอให้จำอันนี้ไว้เพราะอาจารย์ก็จะพูดบ่อยๆว่าโอ้ตอนนี้นะ อุปกรณ์ตัวนี้ทำตัวเหมือน Open Circuit นะ ตอนนี้อุปกรณ์ตัวนี้ทำตัวเหมือนเป็น Short Circuit เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือ 2 นิยามของ Open กับ Closed Circuit นี่อาจารย์ขอกลับย้อนกลับมาที่สูตรของ power นะคะ เราทำเมื่อตอนในคลิปเราเรียนในคลิปของเรื่องของ introduction ไปนะคะว่าอะไรนะ ใน อุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ P ก็เท่ากับ V คูณด้วย I ถูกไหมคะนะ V คูณด้วย I สมมติต้องการหา power หา power ที่ R ตัวนี้นะคะ power ที่จุด R ตัวนี้ก็คือ V ที่คร่อม R voltage ที่คร่อม R คูณด้วยกระแสที่ผ่านด้วย R ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเรียนเพิ่มแล้วว่าเรารู้ว่า Ohm's law คือ V เท่ากับ IR Ohm's law Ohm's law คือ V เท่ากับ IR ดังนั้นถ้าเกิดอาจารย์ เรียกว่าแทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไปนะคะ แทนค่าเข้าไป แทนค่าว่าอ่ะถ้าเกิดบอกว่านั้น I ก็เท่ากับ V ส่วนด้วย R นะ ดังนั้น P power ของเรา power ก็คือเท่ากับเนาะ P เท่ากับ V คูณด้วย I V ก็คือ V ตัวนี้เนาะนะคะ I ก็เอา I ตัวนี้ I ตัวนี้มาใส่แทนเนาะเอา I ตัวนี้มาใส่เข้าไปในตัวนี้ substitute เข้าไปในตัวนี้ ก็ได้เป็น V ส่วน R แบบนี้เนาะนะคะนั้นคำตอบก็คือ V square ส่วนด้วย R V square ส่วนด้วย R นะดังนั้นก็จะได้เป็นว่า P ก็เท่ากับ V square ส่วนด้วย R เช่นเดียวกันนะคะ หรือนะคะ อาจารย์บอกว่าอ่ะในเมื่อ V เท่ากับ IR ใช่ไหมคะ Ohm's law V เท่ากับ IR เนาะ P เท่ากับอะไรเนี่ยอาจารย์เขียนว่า I คูณด้วย V โทษทีสลับกันนะคะ ดังนั้นอาจารย์ substitute ว่า V เท่ากับ IR แทนค่าเข้าไปใน V ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเนาะอันนี้ I ตัวแรก V ตัวนี้ก็คือ IR ดังนั้นคำตอบคือ I square R นะคะ ดังนั้นสูตร power ของเราก็เลยสามารถเขียนได้ 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ P เท่ากับ V คูณ I เนาะนะคะ เท่ากับ V square ส่วนด้วย R แล้วก็เท่ากับ I square R นั่นเอง นี่ก็คือสูตรของ power เมื่อเราแทนค่าใส่ค่า Ohm's law เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้ 3 รูปแบบของกำลังไฟฟ้านะคะนั้นวันนี้ในส่วนของ Ohm's law นะคะ อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกัน session หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ